ฮัลโหลสวัสดีครับก็ คลิปนี้นะผมจะมาถ่ายรูปนะครับผม นี่เลยครับผมก็เป็นขนมที่หัวหน้าผมให้มานะ เป็นการอำลาจากงานแล้วก็เลยเอาขนมมาฝากนะเป็นขนมเอ่อ อย่างที่บอกเป็นขนมมะพร้าวนะครับผมนี่นะครับ ซึ่งนะครับเราก็จะตอบแทนด้วยการถ่ายรูปแล้วส่งไปให้เขานะครับผมว่า ผมเองก็นะถือว่าเป็นการท้าทายอย่างก็คือการถ่ายรูปจะทำไงให้มันดูน่ากินนะครับผมให้ดูถ่ายมาให้มันดูแบบ ให้มันดูน่ากินนะก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับผม อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ก็จะมีนะครับผมเป็นฉากที่สั่งมานะครับผมเนี่ย ก็จะเป็นสีแบบ เขียวครีมอ่อนๆนะ แล้วก็ขนม ขนมไม่ครบนะแฟนผมแอบกินไปสองชิ้น <laughs> พอดีเมื่อวานเขามาให้ตอนเย็นไงเลยมันถ่ายไม่ทันก็เลยมาถ่ายวันนี้ วันนี้ก็จะมีไฟสองนะครับ ไฟคีย์คีย์หลักเนี่ย สองด้าน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแสงธรรมชาตินะครับผมก็ให้มีแสงเข้ามาหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายกันดูนะครับผมว่า มันจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน ครับผมผมก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พล็อตที่ถ่ายก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เออก็จะมีขนมมามาเรียงเป็นพล็อตให้มันดูสวยงามให้มันดูแบบ มีอะไรหน่อยนะมันจะได้ถ่ายดูดีหน่อยแล้วก็จะมี เมล็ดธัญพืช นะครับสองสองอย่างนะผมเอามากองกองมาให้มันดูแบบ เออเป็นเหมือนขนมอะนะแล้วก็มีอ่า น้ำชากาแฟนะผมนี่ครับนี่นะ ทำให้มันแบบว่าดูว่าเออขนมชิ้นเนี้ย มันสามารถกินกับขนมอย่างนี้ก็ได้หรือจะกินกับกาแฟก็ได้นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นเอ่อขนมนะครับผม นี่นะที่หัวหน้าผมก็เอามาให้นะ ผมลองแบะดู <laughs> เออเขาก็นะมันน่ากินนะเป็นขนมไส้มะพร้าวครับผมนี่นะเป็นเนื้อมะพร้าวเลย นะ ก็ผมว่าโอเคนะกลิ่นหอมมากเลย เพราะว่าตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้วอยากจะกิน <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เพื่อนๆได้ชมนะว่า อ่ามันเป็นยังไงนะก็ฝากเพื่อนๆนะผมติดตามผลงานการถ่ายรูปของผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ